อันนี้เป็นปลาพิ้งนี่ นี่ปลาพิ้ง อันเนี้ยส้มเนี่ยยังมันแซ่บตัวนี้นะ แต่เอากินอย่างอื่นอะไร อันนี้กินดิบก็แซ่บอยู่นั่นก็ อันนี้ปลาแดง สลับกินดิบนี่ปลานี่ ตัวนี้ อันนี้ halibut ปลาที่ตำรวจให้มันอันนี้ นี่สุดสอดสุดความลำมันดีปลา อันนี้นี่ คนบอกนั่นนี่ไม่ค่อยนิยมกินแต่ว่ามันแซ่บได้ปลานี่เนาะเนี่ยส้มเนี่ยอย่างนี้ สุดเลยนี่ รสชาติมันจะคล้ายๆปลาน้ำจืดนี่ คล้ายๆปลาซ่อนปลาอย่างนี้ อันนี้เป็นปลาแจ็ค อันนี้เป็นคิงตัวใหญ่
สีมันงามเนาะ
ที่มันยังเข้าปลา
ขาว
ที่มันแพงกับปลาแซลมอนนะ ทั้งนี้มันหลาย
อือฮึใส่เออใส่
ใช่ไหม จริงๆก็ต้องเชือดไปทางนี้ไป โอ้
เละเลยมัน เอามีดขูดเอาบวงขูดเอาสิ้นมันนะคะ ใส่น้ำกันค่ะนะ
หัวใส่นี่หวะ
อย่า ไปเห็ดปลา
บ่วงมาเลยล่ะ คุณ
ใส่น้ำกันหันบ่มี จะเอาไว้ใส่จะเป็นคนขูด
เอาเลยเนาะสิมานี่เนาะ
เออเอาเออขูดนะขูดนะ เห็ดปลามัน
ปลามันมันปลา สั้นกินตัวนั้นก็เอาใส่ลงไปในไปเป็นผสมเลย
บ่เท่านั้นเอาไปเห็ดทอดให้เด็กน้อย
โอ้
เห็ดปลามันหลายแล้วเด็กปลามัน
หลายแล้วเนาะ
เออ
ใส่หน่อยเลย โอเค นั่นเลย <laughs> มันมีโต๊ะ
อืม โตะมีเอามาดู ปลาแซลมอนเอามาไข่ สิ้น
โอ้โห
เออสิ้น <laughs> ขูดเอาก่อนนะขูดเอาก่อน
ติด โอ้นะติดหลายๆติด
อืม
โอ้ บางคนเขาเอาก้อยนะ ผู้สอนเขาเอาก้อยปลานี่
ก้อยกะล่ำหั้นแหล้ว
เอาก้อยมันหมดแล้วนะเราอะ
ที่มันนี่นั่นนี่
จริง
คันดิน ขูดเอาอีกไหมอย่างไร
ไหน
เฮ้
นี่นะ
เนี่ย ลายลาย
ของหายาก กว่าจะได้ตัวหนึ่ง แค่นี้คือตัวเอาให้คนได้
อ่ะใส่ ขูดเอา แล้วก็
ถ้าไล่หลายตัวเอาเครื่องในมานี่ต้มล้ำในชุดเครื่องในกับหัวมันนี่
เออเอาไม่เอาหอมไปต้มกิน
โอ้เงาน้ำน้อยเดียว
อ๋อตัวนั้นหลายนะหลายหลาย
เพราะมันนั่นแหละนะเดี๋ยว นี่ครับได้ละทิ้งเลย แซลมอน
มีแซลมอน
ดีแล้วล่ะฟัง มาว่า เอาแต่ตะมูต้องมูอย่างนั้นกับหัวไม่แกงเลย ปลาลายยางมั้งนี่ปลาลายชนิดเนาะ ไปเสนอมา เอานี่ เอาให้มก เอาเนี่ยมกเนี่ย เอามก เอาแกงข่าน่ะ ป้าเราเหมาะๆ นี่ ตัวนี้เอาแกงข่าไปเนาะ เอาแกงข่าสุดลำเลย ปลาตัวนี้ อันนี้ขูดเอาชิ้นมันจะไม่เงี้ย ปลามันปลา ปลานั่น ปลาแฮริ่ง ตัวน้อยๆ นะ เอาไปตกเบ็ดมาเนาะ ใส่บน ชิ้นให้เบิดพองาม ก้อยอันนี้ปลา พยายามครับ ปลาอเมริกัน อันนี้ปลา เป็นปลาแดงกับปลาคิงผสมกัน อันนี้ย่างท้องมันนี่ เอาท้องมันนี่ มีส่วนท้องมันหมดเลยนี่ นี่ย่างประมาณ 5-6 ชั่วโมง เอาทอดกินกับอันน้ำพริกน้ำผักก็ยังเนี่ย ปลาแบบสุดยอดเลยนี่